สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีชาวเพจของ Bravo Trade Academy ทุกๆคนเลยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ วันพฤหัสบดีนะคะ ที่ ยี่สิบแปด กันยายนนะคะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับมุมมองทองคำกับโค้ชฟ้า Bravo นั่นเองค่ะ โอ้โห เป็นยังไงบ้างคะทุกคน เมื่อวานนะคะ มีใครได้เข้าเทรดทองกันมาบ้างคะ บอกเลยว่าทองคำเนี่ยทุบลงมาแบบเยอะมากนะคะ คือไหลเป็นน้ำกันเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ จะพาทุกคนไปดูว่า แล้ววันนี้แหละ เปลี่ยนเป็นเทรนขาลงแล้วเนี่ย จะลงไปได้ถึงไหนนะคะ แล้วมีโอกาสจะเทรด Sell ลงไปตรงไหนได้บ้าง หรือว่าจะรอเทรด buy เก็บสั้นๆ ตรงไหนยังไงได้บ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปรอชมกันค่ะ พาทุกคนมาเริ่มต้นจาก Time Frame Day ก่อนเลยนะคะ Time Frame Day เนี่ยบอกเลยว่าตะโกนตะโกนมากๆนะคะ ว่านี่แหละเป็นเทรนขาลงเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เป็นเทรนขาลงแบบโอ้โหลงสุดๆเลยนะคะ แล้วให้เราดูนะว่าแท่งเทียนของ Time Frame Day เนี่ยมันสุดยอดจริงๆนะคะ เมื่อวานแทบจะไม่มีแรงซื้อเลย โมเมนตัมของแรงซื้อเนี่ยไม่เข้าเลยนะคะ ก็เลยทำให้เขาเนี่ยมีการทุบลงมาแบบใหญ่ยาวเนื้อแน่นแบบสีแดงเต็มแท่งไส้น้อยมากๆนะคะ ก็นั่นแหละ ก็อยากจะเปลี่ยนเทรนด์นะคะ เป็นเทรนด์ขาลงแบบชัดเจนสักที ก็ถือว่าได้เลือกทางแบบชัดเจนเรียบร้อยแล้วนะคะ เอาล่ะ ทีนี้นะคะ ก่อนอื่นเลยพาทุกคนเนี่ยไปดูก่อนเลยนะคะว่า supply ที่น่าสนใจของ Time Frame Day เนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ supply น่าสนใจก็จะมี supply กรอบข้างบนตรงนี้นะคะ ก็ค่อนข้างอีกนานเลยนะคะ กว่าจะกลับมาถึงนะคะ แต่ก็ตีไว้ก่อนเป็นของ Time Frame ใหญ่นั่นเองนะคะ แล้วก็รวมถึงตรงเนี้ยก็มี supply ด้วยนะคะ มี supply ด้วยที่น่าสนใจนะคะ ก็น่าจะอีกสักพักเลยกว่าจะขึ้นมาถึงนะคะ ก็ไม่เป็นไร เราเห็นอะไรก็จะต้องตีไว้ก่อนนะคะ ทีนี้มาดู demand บ้างนะคะ demand ของ Time Frame Day เนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ ถ้ามองจาก Time Frame นี้เนี่ย ฟ้ามองเห็นว่า demand เนี่ยอาจจะไม่ค่อยชัดเจนนะคะ ฟ้าขอพาทุกคนเนี่ยไปมองของ Time Frame Week นิดนึงนะคะ เพราะว่ามันจะมี demand ที่เห็นชัดอยู่ ก็คือ demand ตรงนี้ที่เห็นชัดเลยนะคะ เป็น demand ของ Time Frame Week นั่นเองนะคะ แล้วก็จริงๆเนี่ยเราแวะมา Week เนาะ ก็จะเห็นได้ชัดเลยว่า Week เนี่ยเป็นเทรนขาลงเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน แท่ง Week บอกเลยแท่งนี้เนี่ยมีโอกาสปิดแบบแดงที่แบบใหญ่มากๆนะคะ ก็อีกแค่วันวันศุกร์อีกหนึ่งวันก็จะปิดแท่ง Week แล้ว โอ้โห ใหญ่ยาวเต็มคาราเบลมากๆนะคะ โอเคนะคะ เมื่อกี้พาไปดู Time Frame Day แล้วนะคะ ก็จะพอเราย่อยลงมาก็จะเห็น Demand ของ Time Frame เนี้ยนะคะ เนี่ยอยู่ตรงนี้นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนเนี่ยไปดูใน Time Frame สี่ ชั่วโมงนะคะ สี่ ชั่วโมงถัดไปนะคะ นี่เลย Time Frame สี่ ชั่วโมงนะคะ Time Frame สี่ ชั่วโมงเนี่ยเป็นเทรนอะไรนะคะ สี่ ชั่วโมงเนี่ยเป็นเทรนขาลงนะคะ แบบตะโกนมากๆ นี่ไหลลงมาขนาดนี้นะคะ จะไม่เป็นลงได้ยังไง นะคะ ก็จะเห็นชัดว่าเป็นลงแบบ แบบสวยมากๆนะคะ ก็ไหลลงมาแทบจะไม่มีแท่งเขียวเลย เอ้ย จริงๆนะคะ แทบจะไม่มีแท่งสีเขียวเลยนะคะ เพราะว่าโมเมนตัมของแรงซื้อเนี่ยแทบจะไม่มีนะคะ บอกเลยว่าเจ้าเนี่ยไม่มีใครปล่อยของอะไรทั้งนั้นนะคะ ถือ Sell กันมาจากข้างบนเนี่ยก็แบบกอดแน่นมาก ก็คือไม่ ไม่ ไม่ปล่อยของกันเลยนะคะ ทำให้แทบจะไม่มีแรงซื้อเลยนะคะ แล้วทีนี้ล่ะ supply สร้างอะไรไว้บ้างใน time frame สี่ชั่วโมงนะคะ ก็จะสร้าง supply ก้อนนี้เอาไว้ ก้อนนี้เนี่ยเป็นก้อนที่น่าสนใจมากๆใน time frame สี่ชั่วโมงนะคะ แล้วก็กรอบตรงนี้ด้วย เดี๋ยวจะขอให้ราคากรอบตรงนี้ไว้เลยนะคะ ซึ่งกรอบตรงนี้เนี่ยจะอยู่ที่ราคาประมาณ หนึ่งเก้าศูนย์สี่ นะคะ ถึง หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ ตรงนี้แหละ หนึ่ง กรอบบนนะคะ มีความน่าสนใจนะคะ ก็ตีไว้ก่อน ตีไว้ก่อนนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งกรอบตรงนี้นะคะ จะเป็นกรอบ หนึ่งแปดเก้าเก้า นะคะ ถึง หนึ่งแปดเก้าห้า จุดนี้เนี่ยก็เป็นสอง แปด สองกรอบนี้เลยนะคะ ที่น่าสนใจของ Time Frame สี่ ชั่วโมงเนี่ยน่าสนใจนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าเขาเนี่ยดันมีแรงซื้อเข้ามา แล้วก็ทำให้พุ่งขึ้นมาถึงตรงนี้ได้เนี่ย บอกเลยว่ากรอบตรงเนี้ยน่าสนใจสำหรับการเทรด Sell ลงไปมากๆเลยนะคะ ก็ต้องรอก่อน ต้องรอก่อน ภาพนี้จะเกิดไหมเนี่ยต้องรอก่อนนะคะ ทีนี้หา supply เรียบร้อยแล้ว มาหา demand บ้างนะคะ demand จะอยู่ไกลนิดนึง แต่ก็ต้องดูอยู่ดีนะคะ เราจะได้รู้นะคะ ซึ่ง supply ที่เห็นได้ชัดเลยนะคะ จะเป็น supply กรอบนี้ อ่ะ เดี๋ยวเรามาวาดให้มันไปข้างๆตรงนี้หน่อยนะคะ นี่เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเพิ่มความเฉียบคมนิดนึง ให้ demand ของเขาเนี่ยเห็นได้ชัดขึ้นแบบนี้ ชึบ โอเค แล้วก็เปลี่ยน demand ตรงนี้เนี่ยเป็นกรอบสีเขียวนั่นเองนะคะ บ่งบอกว่าจุดนี้เนี่ยมีโอกาสที่จะมีแรงซื้อนั่นเองนะคะ มีโอกาสที่จะมีแรงซื้อนั่นเองนะ time frame สี่ชั่วโมงนะคะ แล้วก็บวกกับตรงนี้เนี่ยมีราคาตรงนี้ด้วย หนึ่งแปดหกศูนย์ นะคะ เป็นเลขกลมๆของเรานั่นเอง ที่มีโอกาสที่ทองคำจะมา test ได้นะคะ หนึ่งแปดหกศูนย์ นะคะ ส่วนกรอบ demand เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแปดหกสาม ถึง หนึ่งแปดห้าสี่ และแน่นอนว่าถ้าเกิดว่าเขาปรับตัวลงมาได้จริงๆนะคะ ใน demand กรอบนี้ แล้วถ้าเกิดว่าใครที่สนใจที่จะเข้าเทรดกรอบเนี้ย เพราะบ่งบอกว่ามี demand ใช่ไหมคะ แม้ว่าจะเป็นการสวนเทรนด์ก็ตามรู้นะ ต้องรู้ก่อนว่าถ้าจะ buy เนี่ยต้อง buy สวนเทรนด์นะคะ เพราะว่าเทรนด์หลักของเขาเนี่ยเป็นเทรนด์ขาลงหมดเลยนะคะ ถ้าจะ buy จริงๆเนี่ยควรที่จะรอ confirm นะคะ อาจจะเป็นการรอ confirm ในพฤติกรรมของ คิว เอ็ม buy แบบเนี้ยก็ได้นะคะ พฤติกรรมที่เราคุ้นเคยกันอยู่แล้ว คิว เอ็ม buy แบบนี้นั่นเองนะคะ ก็สามารถที่จะรอภาพนี้ได้ หรือใครที่มี อ่า ชุดความรู้ของพฤติกรรมทองคำนะคะ ก็อาจจะรอเป็นพฤติกรรมแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะต้องรอก่อน ต้องรอก่อนนะคะ ก็น่าสนใจมากๆนะคะ ก็ถ้าไม่เกิด pattern นี้ก็อาจจะไม่ได้ buy นะคะ เพราะว่าอาจจะต้องเช็คด้วยว่ามีโมเมนตัมของแรงซื้อเนี่ยจริงๆหรือเปล่า อาจจะแบบ เฮ้ย มาหลอกหรือเปล่า จะอยู่ๆจะเข้า buy เลยอย่างเงี้ยไม่ได้นะคะทุกคน โอเคไหม เพราะว่าหน้าเทรด sell เนี่ยได้เปรียบมากกว่านั่นเองนะคะ เอาล่ะ ทีนี้พาทุกคนไปที่ time frame หนึ่งชั่วโมงบ้างนะคะ หนึ่งชั่วโมงบ้าง หนึ่งชั่วโมงเนี่ย โอ้โห ไม่ต้องบอกก็รู้นะคะว่าเป็นเทรนขาลงแบบสุดๆไปเลยนะคะ ก็ หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยมีตรงนี้มาให้เราเห็นด้วยนะคะ ก็สามารถที่จะมองได้ว่าเป็น supply นะคะ เป็น supply ซึ่งเป็นกรอบแรกเลย เอาล่ะ เป็นกรอบแรกเลยที่ใกล้ที่สุดสำหรับวันนี้ <laughs> สำหรับใกล้กับณโมเมนต์แล้วก็เวลานี้นะคะ นั่นก็คือ หนึ่งแปดแปดห้า นะคะ ถึง หนึ่งแปดแปดหนึ่ง จุดนี้เนี่ยเป็นจุดแรกเลยที่มีความน่าสนใจ ถ้าเราจะเทรด sell กันลงไปนะคะ นี่บอกแล้วว่าวันนี้ให้หา sell เป็นหลักนะคะ ก็เทรด sell ลงไปเนี่ยมีมุมมองนะคะ ว่ามีโอกาสที่เขาเนี่ยจะขึ้นมาแล้วก็ทำภาพนี้นะคะ นี่มีโอกาสที่จะขึ้นมาแล้วก็ทำพฤติกรรมภาพนี้นะคะ อันนี้เป็นจุดแรกเลยที่เราจะพิจารณา sell ในกรอบนี้กัน ถ้าเขาปรับตัวขึ้นมา โอเคไหมคะ น่าสนใจมากๆนะคะ ส่วนอีก pattern หนึ่งนะคะ ถ้าเขามีแรงขายแล้วก็หลุดลงมาแบบนี้จริงๆ นี่ทุกคนสามารถ follow ได้ด้วย pattern ของอะไรคะ คิว เอ็ม Sell นั่นเอง ใช่ไหมคะ ของ คิว เอ็ม Sell นั่นเองนะคะ ส่วนถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้ทำ pattern นี้เนี่ย ก็อาจจะรอมาเลยแบบนี้ รอให้เขาสร้าง อ่า supply drop base drop แล้วเทรด sell ลงมานะคะ ระยะนะคะทุกคน จากจุดนี้ลงมาหาข้างล่างเนี่ย ทุกคนลองดูนะ นี่เรามีระยะประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย จุดเลยนะคะ ที่ทำให้เราเนี่ยสามารถแล้วก็มีโอกาสในการทำกำไรในการเทรด sell ลงมาได้นะคะ จะบอกว่าเป็นจุดที่น่าสนใจมากๆนะคะสำหรับวันนี้นะคะ แล้วถ้าหากว่าเขาเนี่ยไม่ได้ปรับตัวขึ้นไปหา supply ใน time frame หนึ่งชั่วโมงตรงนี้นะคะ ก็อาจจะต้องย่อยไปเล่นแล้วก็ไปหาเทรดนะคะใน time frame ที่เล็กลงแค่นั้นเองนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าเทรดใน time frame ที่เล็กลงเนี่ยก็อาจจะต้องระมัดระวังด้วยนะคะ ก็สำหรับวันนี้เนี่ยน่าเทรด sell เนี่ยได้เปรียบ ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยระมัดระวังในการเทรดด้วยนะคะ รวมถึงทุกคนเนี่ยก็ควรที่จะหาเทรด sell ในวันนี้เนี่ยได้เปรียบมากกว่านะคะ ก็ขอให้ทุกคนรักและก็สนุกกับการเทรดนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
ฝากถอนเงินง่ายครับในแอปพลิเคชันเลย
มีการแจ้งเตือนปฏิทินอีเวนต์ต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นในตลาด
แอปเนี่ยจะคำนวณตัว เอส แอล และ ที พี มาให้ผมเป็นจำนวนเงินให้ได้นะครับ
ติดต่อ support ที่เป็นคนไทยนะคะ ได้ภายในแอปเลย
ผลิตภัณฑ์ของ XTB มีให้เลือกมากกว่า สองพันหนึ่งร้อย ชนิด
สำหรับเต้ยที่เทรดมามากกว่า แปด ปี บอกเลยว่าต้อง XTB เท่านั้นค่ะ